สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส ไปพาย่าไปหาหมอพี่น้อง พอก็เข้าบ้าน โอ้ ขอย้ายกล้องให้ด้วยพี่น้อง ขอย้ายกล้องหน่อยนะ โอ้ มาจัดเอา บาดนี้ เพื่อสิแล้วเนาะ ธรรมดาโรงพยาบาลผู้เฒ่าหลาย ผู้เฒ่าป่วยหลาย ก็สิชวน บ่ได้ชวน <laughs> เอาบ่กินข้าวมาเถอะ ขนมจีน น้ำยาเก่าอะนะพี่น้อง แต่มื้อวานยังเหลือ แล้วก็สิกินอันเก่าแหละ บ่ได้เฮ็ดดอกนะคะ ขนมจีนยังเหนียวนุ่มนะจ๊ะ ผู้ใดเคยเฮ็ดแบบนี้เนี่ย อันเนี่ยตำบักหุ่งแม่นบ่ แล้วก็เอาน้ำยา เอาข้าวปุ้นมา แล้วก็เอาน้ำยาราด ผู้ใดเคยกินนะจ้า ลองเบิ่งเด้อ แซ่บเด้อ ถ้ามีส้มผักแฮ่งสิแซ่บ ส้มผักเสี้ยนจั่งซี้ เว้ย มันกระเด็นใส่ข้อยแล้วเนี่ย เอากระดาษทิชชู่ให้หน่อยได้ไหม โอ้ย พี่น้อง เอากระดาษทิชชู่ให้ข้อยหน่อยได้ไหม กระดาษทิชชู่ คือลูกชิ้นกระโดดนะจ๊ะ ลูกชิ้นกระโดดออกจากจาน แค่ตักนี่ก็นาทีกว่าแล้ว <laughs> ผักก็ไม่มีอะไรมากจ้า มีมะเขือกับอันนี้ แล้วก็ข่อยก็มีไก่ อุ้ย น้ำเต็มจาน ไก่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ไก่วิงแซ่บ บ่เอาบ่อันนั้นให้หมู่เห็นดอก มันเต็มจานแล้ว นี่ ไก่แซ่บอกไก่ เอาไปคลุก ไปคลุกผงแซ่บไหม กลับมาจะหาหมอ ว่าสิเก็บผักกระถินมากินกับส้มตำ ไปไป เอาอันนี้ให้หน่อยมา กระดาษทิชชู่ เรียบมือแซ่บครับ น้ำตำบักหุ่งกับอันน้ำข้าวปุ้นใส่กัน คักละนายบัด ผู้ใดบ่เคยกินลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ฮู้บ่ว่าสูตรนี้ได้มาจากไผ ตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนมัธยม มัธยมปลาย พี่น้อง มัธยมปลาย เลิกเรียนเนาะ เลิกเรียนแล้วชวนหมู่ไป มันเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ แซ่บ อร่อย เอามึงเด้อ เราบ่เคยอะ ตั้งแต่สมัยนักเรียนแฮงซี้ล่ะ กินกับหมู่ข้างโรงเรียน เลิกเรียนปุ๊บไปเลย ไก่แซ่บ เบิดได้เนี่ย แต่ว่าสิกินไปเรื่อยๆ เลย มันกินทีเดียวเบิดเด้อ ค่อยๆ กินเนาะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ละ หมดเวลาแล้ว ไปกินให้เบิดเนี่ยจ้า ไปกันเด้อ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ